สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะเนาะพบพ้อกันกับช่องสาวบ้านนาจ้า พบพ้อกันในวันที่สิบกันยาหกเจ็ดพี่น้องจ้าคลิปนี้เป็นตัวเลขจาก คนละค่ะเลขลับๆสนามบินพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยงวดนี้เพิ่นได้ส่งมาให้สาวบ้านนาเว้าสู่ฟังแล้วจ้ะ งวดว่างหันเลขลับสนามบินเพิ่นหลุด เพิ่นให้ศูนย์เจ็ดมันออกศูนย์หกจ้ะพี่น้องแต่ว่าหวยซองเพิ่นเนาะเดี๋ยวใส่เบิ่ง ชุดหวยซองเลขลับหวยซองเลขลับนี่ยังบ่มาเด้อค่ะสูตรหวยเพิ่นมาก่อนหวยซองเลขลับนี่เขาทั้งศูนย์ทั้งหกเลยค่ะวิ่ง เพิ่นจับให้เนาะค่ะหกศูนย์หนึ่งพี่น้องเสียดายหลายเพิ่นจับอ่าหกศูนย์ศูนย์หกเลขวิ่งเพิ่นบ่ได้จับใส่กันพี่น้องเอาก็ถือว่า เลขเพิ่นก็น่าจับตาค่ะเลขบ่หลายหางค่ะสำหรับเลขลับๆสนามบิน หวยซองนี่รอก่อนเด้อพี่น้องหวยซองเพิ่นก็แม่นจ้ะ แต่ว่านี่งวดเก่าเด้อเอาสถิติงวดเก่าไม่เบิ่ง อันนี้งวดเก่าเพิ่นจ้ะเลขลับสนามบินงวดนี้เพิ่นได้ส่งมาให้สาวบ้านนาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังแล้วจ้ะเพิ่นบ่สะดวกให้สัมภาษณ์เนาะงวดนี้เพิ่นว่ารอหวยซองมาแล้วเพิ่นจะให้สัมภาษณ์ จ้ะกะรอเด้อค่ะเดี๋ยวสาวบ้านนาจะเว้าเรียงตัวเลขอ่าทางเพิ่นให้เบิ่งก่อนพี่น้องเพิ่นส่งมาให้สาวบ้านนาเมื่อเช้านี้ จ้ะให้เว้าเอาเพิ่นว่า สาวบ้านนาก็เลยหยิบยกมาเว้าเนาะค่ะรอหวยซองนี่ ค่ะเดี๋ยวสิไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนเด้อค่ะสำหรับเลขลับๆสนามบินเนาะค่ะในงวดวันที่สิบเจ็ดก็ได้ค่ะ กะยังย้ำคือเก่าค่ะส่วนหวยคำนวณมีเขามีหลุดเด้อพี่น้องค่ะกะพิจารณาเบิ่งค่ะบ่มีไผฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดทุกคลิปทุกวิดีโอกะยังย้ำคือเก่าว่าเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ค่ะมักกะฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะเปิดค่าการมองเห็นกะประมาณนั้นพี่น้องจ๋า งวดนี้กะรอเบิ่งว่าอ่าหวยซองเพิ่นสิมามื้อใดจังใดก็ได้แท้แน่นอนจ้ะคลิปนี้เอาเลขอ่าสูตรหวยคำนวณเพิ่นไปก่อนค่ะเลขซองก็รอเด้อค่ะ ในงวดวันที่สิบหกกันยาหกเจ็ดเอาไปเบิ่งงวดใหม่ได้เด้อจ้ะตาบนาเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนละ อันนี้เป็นงวดใหม่เด้อค่ะงวดใหม่ของเลขลับๆสนามบินเนาะค่ะในงวดวันที่สิบหกกันยาหกเจ็ดงวดนี้เพิ่นแยกบนแยกล่างให้พร้อมเด้อพี่น้องจ้ะ ชุดบนเนาะค่ะ ชุดบนวิ่งบนนี่เพิ่นให้หนึ่งกับห้าเด้อพี่น้องจ้ะ จับคู่ให้แค่สี่หางแค่นั้นเนาะค่ะหนึ่งสี่หนึ่งเก้าห้าเก้า ห้าสี่ นี่แหละค่ะสามหางอู้หาสี่ขี่ให้เด้ แต่หาสี่นี่สี่หานี่ไปตรงกับเลข อ่าคนฝันแม่นๆที่สาบนาไปห้องบอกว่าเลขออกสี่หาเอาบ่แน่เด้ค่ะ จ้ะสำหรับสามตัวจับให้สองหนึ่งสี่ สองห้าเก้าและสองห้าสี่จ้า เลขล่างเนาะค่ะเลขล่างงวดนี้เพิ่นให้มาเลขล่างพร้อมค่ะวิ่งล่างสองกับเก้าเด้อพี่น้องจ้า เพิ่นจับคู่ให้สองเก้า สองเจ็ดและเจ็ดเก้าจ้า เลขงามบ่พี่น้องมักนำเพิ่นบ่เจ็ดเก้านี่ ดังโพดโพบักโมบักเขียบนี่สิซื้อได้บ่งวดนี้ แต่สองเจ็ดนี่ ก็ดังเด้อพี่น้อง ค่ะ สองเจ็ดนี่ก็ดัง เอ้า มักกะจัดขัดกะเลื่อนผ่านอันนี้เป็นงวดใหม่เด้อค่ะเดี๋ยวสิให้เบิ่งเปรียบเทียบเนาะค่ะสถิติงวดเก่ากับงวดใหม่พร้อมจ้ะ อันนี้เป็นงวดเก่า เลขเพิ่นบ่หลายหางดอกพี่น้องค่ะประมาณนี้ สังเกตเบิ่งค่ะงวดบางหันเพิ่นให้ทั้งบนทั้งล่างรวมกันแต่งวดนี้เพิ่นแยกบนแยกล่างเด้อค่ะเด้อจ้ะ บนเป็นบนล่างเป็นล่างจ้ะขันบนออกล่างล่างออกบนแสดงว่าพลาด กะประมาณนี้เนาะ ค่ะ แคปหน้าจอจ้า เลขเจ็ดเก้าซ้นหลายอาจารย์หลายสำนัก สังเกตเด้อเลขดังๆนี่มันสิออกบ่เนาะฮู้จังใด เจ็ดเก้านี่งวดว่างันนี่โอ้หมดขี้ดินแก่นบ่ได้เด้เด้ค่ะ งวดนี้ก็ลองพิจารณาเบิ่งไปหาจับฉลากกินแบ่งเบิ่งค่ะ แต่ว่าก็สนกับคนฝันแม่นๆอีกเด้เจ็ดเก้านี่ เอ่อเพิ่นมักเจ็ดเก้าเพราะว่าไปตรงกับอายุหลวงปู่ศิลาแม่จ้ะที่เพิ่นฝันเห็นหลวงปู่ศิลาเนาะ แคปหน้าจอจ้าพี่น้องจ้า รอค่ะรอ รอหวยซองเพิ่นเด้อค่ะหวยซองเพิ่นกะแม่น อันนี้เป็นสูตรหวยไปก่อนค่ะร้อยหัวซองว่าหวยซองสิมาตัวใดเนาะหรือผู้ใดมีแนวทางเนาะค่ะอยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน สามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code เนาะค่ะอยู่ต้นคลิปเป็น คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัว ทางสาวบ้านนาเด้อจ้ะสาวบ้านนาบ่มีไลน์กลุ่มเด้อพี่น้องนะคะอยากเบิ่งตัวเลขติดทางติดตามได้ทางช่อง YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นนะคะไม่มีไลน์กลุ่มจ้า ก็ให้ระวังมิจฉาชีพนี่เด้อพี่น้องมาได้หลายรูปแบบ ให้ระมัดระวังค่ะเงินในกระเป๋าเฮาขันบ่จกจังใดก็บ่มีคนเอาไปได้ค่ะมันยังหายากเนาะพี่น้องค่ะคันเขามาตัวมาตุ่มเอาลอยสองลอยนี่ก็เสียดาย ระวังดีๆจ้าด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเตือนให้ระวังเนาะ อ่า ทาง ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code นี่สามารถอ่า แบ่งปันให้ผู้ใดอยากแบ่งปันตัวเลขในช่องหรือว่าเลขความฝันเนาะค่ะเลขสูตรหวยคำนวณหรือว่าเลขบอกบุญก็สามารถทักทายมาได้ค่ะ สำหรับบอกตัวเลขเท่านั้นเด้อพี่น้องจ้า บ่มีไลน์กลุ่มค่ะไลน์กลุ่มรัฐบาลไทยสามารถติดตามได้ทางช่อง YouTube ช่องทางเดียว นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เปิดค่าการมองเห็นแค่นั้นล่ะค่ะ เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้ค่ะ มักกะจัดโหลดค่ะสำหรับเลขลับๆสนามบินรอฟันโค้งสุดท้ายหรือรอฟันเลขหวยซองแม่นๆเด้องวดว่างหันกับเขา ศูนย์กับหกเลขวิ่งกอดคอกันมาออกไปที่ศูนย์หกค่ะ เอาพี่น้องจ้ะ บ่หลายใหญ่ไปเฮงๆปังๆรวยๆค่ะขอบคุณขอบคุณเลขลับๆสนามบินเนาะค่ะที่นำตัวเลขมาฝากมาตอนขอบคุณขอบคุณหลายๆคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ยะถาวะลิวะหาปุราปาลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปะชิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามะนิโช ติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ